มาดูเตาต้นแบบตัวแรกเลยนะครับ ตัวที่เป็นลายพราง ตัวที่คายแก๊สสนั่นหวั่นไหว รอบทิศทางนะครับ สภาพเตายังใช้ได้อยู่ ตัวนี้เผาน่าจะร่วม100 ครั้งแล้วนะครับ ซึ่งเป็นตัวที่พี่จ่า ทดสอบมา ตลอดเหตุตัวลายพราง ใครจำได้บ้างนะครับ ตัวที่ ทำครั้งแรกเมื่อประมาณ 4-5 เดือนก่อน 5-6 เดือนก่อนมั้งประมาณเดือน เมษาพฤษภาประมาณพฤษภา นี่แหละครับ ตัวต้นแบบที่เผามาทุกวันทุกวัน จนมัน ท่อมันเอ็นเอียงไปหมดแล้ว ข้างล่างยังโอเคนะครับ ช่วงล่างยังแจ๋วนะครับ ยังรับไหวอีกนะครับยังรับไหวอีกตัวนี้ นะตัวลายพราง สมาชิกใหม่ลูกค้าใหม่ที่เข้ามาดูก็ไปย้อนดูพี่จ่าได้เลยนะครับ ตัวนี้รุ่นต้นแบบเลยนะครับ ที่ทาสีลายพราง นี่แหละ โอ้โหนี่ คายสนั่นเลยนะครับ อันนี้เป็น ปีกไม้นะครับ ท่อนแบบ เหมือนที่พี่จ่าไลฟ์สดชั่งกิโลเมื่อวานนะครับ ท่อนหนึ่ง2 กิโลกว่า ที่เปิดเตาไว้ก่อนนะครับเผื่อ มันติดไฟนะครับ เปิดไว้2 ชั่วโมง นะครับ2 ชั่วโมงแล้วค่อย ดูว่าอุณหภูมิภายในเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปไหมถ้าไม่เปลี่ยนเราก็จะเปิดเตานะครับ ตัวนี้คือตัวแรกเลยที่ทำต้นแบบ ออกมานะครับ ห้องเชื้อเพลิงก็ใหญ่นะครับ แต่ก็ได้ถ่านแห้งกลับมาเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้ไม่ทำแล้วนะครับมันทำยาก ไปทำลุงป้อมนะครับลุงป้อมก็จะเร็วกว่านี้นะครับคายแก๊สเร็วกว่าตัวนี้ หลายเท่านะครับคายแก๊สกว่าเร็วกว่าหลายเท่าแน่นอนนะครับ ตัวนี้ยังใช้เวลา 2-3 ชั่วโมงอยู่กว่าจะคายแก๊สเต็มที่